ถ้าเล่นสงกรานต์แบบนี้โดนตีนแน่
ขอปะแป้งหน่อยนะ
ครับ เธอหน้ารูปไข่แล้วเนี่ย มาแต่ไกลมาแต่ไกล
เฮ้ยน้องขอปะแป้งหน่อยนะ
ไม่ค่ะพี่ไม่เล่นค่ะ
นิดเดียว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 
ไม่ไม่ มาแล้วมาแล้วมาแล้วเฮ้ไม่มีน้ำ
เฮ้ยมาแล้วไม่มีน้ำแล้วอะ ใช่
เติมน้ำอย่างนี้ระวังโดนตีนนะ
ขอเติมน้ำหน่อยนะคะ
เจอเลยครับ
เอ้ยหัวโขก
ไม่ไม่ไม่เล่นครับไม่เล่นครับ ไม่เล่นครับไม่เล่นครับล้อเล่น และอิฟอิฟอิฟ ล้อเล่น
และนี่ก็คือ